Here we go.
สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเบลในร่าง อัลตร้า แม็กซ์ นะครับ มาทดสอบกันที่ร่างนี้ก่อนนะครับ อัลตร้า แม็กซ์ นะครับว่าการใช้งานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เบลนักผจญภัยสังกัดเฮสเทียแฟมิเลียนะครับ เป็นพระเอกของเรื่องครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้มันจะเก่งสักแค่ไหนนะครับ คือมีหลายคนถามเข้ามานะ ว่าพี่ตัวนี้มันเก่งจริงหรือเปล่าทำไมบน top ตำนานไม่มีคนใช้นะครับ คือเอาจริงๆนะ ทีมบนตำนานตอนนี้เนี่ยเขาเล่นทาง combo ความสามารถครับเขาเน้นปล่อยตัวกันเป็นหลักเลยนะ โดยเฉพาะ combo ความสามารถเพิ่ม cooldown Ranger นะครับ คือตอนนี้เขาเน้นปล่อยตัวเลย คือเผลอๆเนี่ยตัว reset skill เนี่ยบางตัวอาจจะหลุดทีมไปด้วยก็ได้นะ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยบน top top จริงๆเนี่ยเขาอาจจะไม่ใช้นะครับ แต่ลีกทั่วไปผมบอกเลยว่าใช้ได้ครับ แม้กระทั่งพาขึ้นนะครับลีกตำนานเนี่ยผมว่าตัวนี้ก็สามารถทำได้อย่างแน่นอนนะครับ คือลีกทั่วไปเนี่ยตัว reset skill มันก็ยังใช้งานได้ดีนะ แล้วมันก็มีทาง damage ด้วยอ่ะเพียงแต่ว่าอ่า skill เนี่ยเทไปทาง buff เยอะสักนิดนึงนะอ่ะแต่เดี๋ยวทดสอบให้ดูกันนะครับว่ามันพอจะออก damage skill บ้างไหมนะครับ มาดูกันที่ status นะครับเบลเป็นสายว่องไวธาตุไฟนะครับ มีพลังโจมตีกายนะครับ เกือบเกือบจะล้านสามอ่ะก็ถือว่าสูงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ พลังชีวิตนะครับมีอยู่ห้าล้านสองอ่ะก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่มันยืนนะครับในจุดหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับมันเป็นกลุ่มข้างหน้าแล้วนะ ก็มีความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะ ยิ่งถ้าเกิดอยู่ในลีกนะครับที่มีธาตุน้ำเยอะเนี่ยตัวนี้ก็อาจจะเจอปัญหาได้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะใส่เกียร์นะครับ ปรับทางก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องเกียร์นะครับ เคลื่อนที่ เก้าสิบเก้า อันนี้ยังดีหน่อยนะ เคลื่อนที่ค่อนข้างจะไวนะครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีสูงปรี๊ดเลยทีเดียวนะครับ cooldown Ranger ปกตินะ Ultra เก้า Hyper สิบสาม นะครับ Max ก็จะหารครึ่งนะครับ แร่ธาตุเนี่ยถือว่าใช้เยอะนิดๆนะครับ แต่ว่าเดือนนี้มี buff ลดแร่อยู่นะครับ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะอาจากนั้นเนี่ย buff ลดแร่ ยี่สิบเปอร์นะครับ กับค่าสมบัติเนี่ย พันห้าสิบ ก็น่าจะเหลือประมาณสักพันหนึ่งนะ น่าจะอยู่ประมาณนี้ก็ได้อยู่นะครับ ผมก็เลยยังไม่ได้ใส่เกียร์ลดแร่นะครับ มาดูกันที่ skill หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ถามหาท่านเทพเฮสเทียนะครับว่าท่านเทพเฮสเทียไปไหนนะครับ อยู่ใน skill ของเบลนะอ่ะเดี๋ยวค่อยมาดู skill ของเบลแล้วกันนะ skill นี้เป็น skill ที่ buff หน้าป้อมนะครับ ก็คือ reset skill นะครับ แล้วก็ buff เพิ่มพลังโจมตีกว้าง สามร้อยหกสิบ จุดนะครับ cooldown skill สิบสอง วินะครับส่วน skill สองครับ damage ทะลุอมตะนะครับยกเลิก heal แล้วก็ stun ห้า วินะในร่าง Ultra นะครับฉะนั้นตัวนี้เนี่ยใช้ Ultra นะครับถ้า skill นี้ติดบ่อยเนี่ยก็น่าจะดีเหมือนกันนะเพราะว่ากว้างสามร้อยสามสิบ จุดก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ cooldown skill นะครับ Ultra สิบสอง hyper ลดลงมาเหลือเก้าแต่ตัวนี้มี skill reset ไงมันก็จะออก skill ยิกยิกนะครับความสามารถบังคับกลุ่มนะครับ buff กลุ่มนะเป็น buff เพิ่มพลังชีวิตนะครับซึ่งผมไม่ค่อยซีเรียสนะคือ buff ประจำเดือนที่เป็นพลังโจมตีกับพลังชีวิตเนี่ยเอาเข้าจริงนะถ้า Ranger ไม่เก่งเนี่ยไม่ได้ช่วยเลยเลยนะครับ ส่วนการใส่เกียร์อันนี้มีคนถามมาเยอะนะครับคือสามารถใส่เป็นสองอย่างได้เลยนะถ้าสมมติเรามีตัว damage ไฟในทีมอยู่แล้วเนี่ยก็ใส่เกียร์ให้มันถึกๆหน่อยเนื่องจากว่ามันอยู่ในกลุ่มข้างหน้านะครับแต่ถ้าเกิดไม่มี damage ไฟเลยก็ต้องใส่เกียร์มี damage บ้างนะครับก็แนะนำเป็น ธนูอ่ะแนะนำเป็นธนูนะครับเพราะว่า มี ออก skill นะครับแล้วก็ค่าตีกายนะส่วนช่องกลางก็ต้องเป็นเกียร์ป้องกันที่ดีที่สุดนะครับ ก็ถ้าเกิดมีเกียร์เจ็ดดาวรองเท้าเรียวนาดก็ได้นะพลังชีวิตตบ skill ต้าน skill นะครับเป็นค่าพื้นฐานนะอันนี้ผมมีเกียร์ชิ้นนี้พอดีนะครับเลือก option แบบถึกๆไปเลยนะคือชิ้นนี้เนี่ยผมไม่ได้ต้องการให้มันเพิ่มระยะโจมตีนะไม่มีเกียร์นะครับเอาแค่พลังชีวิตกับพลังโจมตีกายตำแหน่งยืนมันก็จะเพิ่มมานิดเดียวไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากนะครับ อ่านี้ก็เอาความเร็วในการเคลื่อนที่นะจะได้แบบวิ่งไวๆสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวมาทดสอบกันที่ stage หลักนะครับดูกันที่ skill ของ จะดู skill ของใครเนี่ยจะดูเฮสเทียนะครับหรือจะดูตัวเบลเนี่ยอ่ะเราต้องดูเบลสิ โอเค อ่ะมาดูกันครับ ว่า skill จะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่เหลือหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับอ่ามาแล้วท่านเทพนะครับ ท่านเทพออกมานี่ครับท่านเทพออกมานะครับเพิ่มพลังนะครับ นี่ท่านเทพออกเยอะเหลือเกินอ่านี่ skill ออกอยู่เหมือนกันนะ อ่าแล้วก็ stun นะครับ สองดอกครึ่งหลอดนะครับสามดอกสี่ดอกโอ้ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ อ่าถือว่าถ้าเกิดมีเกียร์ดีๆนะครับ damage ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะส่วนเกียร์ลดแร่นะครับยังไม่ต้องใส่ก็ได้เดือนนี้มี buff อยู่เห็นไหมพันหนึ่งยี่สิบนี่ถือว่ารับได้นะครับแต่ว่าต้องค่าสมบัติเต็มสักนิดหนึ่งนะครับ อ่านี่เห็นป่ะ skill ออกยิกอยู่เหมือนกันนะครับผมติดคิงมาด้วยเดี๋ยวให้ดูอีกด่านหนึ่งแล้วกันนะถ้าสมมตินะครับเราปรับทางสักนิดหนึ่งนะครับแต่ผมไม่เปลี่ยนเกียร์นะผมจะเล่นให้ดูนะครับว่าถ้าสมมติเรามาเล่นนะครับ ทาง reset skill อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่า skill ของคิงครับมีจุดหนึ่งนะที่ผมเนี่ยทดสอบแล้วก็ยังไม่กล้าฟันธงแต่มีความรู้สึกว่าตัว Ranger นะครับที่โดน reset skill เนี่ยมันมักจะติด skill ใด skill หนึ่งมากเป็นพิเศษนะครับแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะ อ่ะอย่างตรงคิงเดี๋ยวมาดูนะครับคิงนี่เป็นตัวมี damage นะครับกับ skill ป่วน อ่ะคิงนะครับอ่ะคิงคิงออก damage skill อย่างเดียวเลยเห็นไหม Summon คิงนี่แทบไม่ออกเลยนะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ไม่ไม่ได้ฟันธงนะผมแค่ทดสอบแล้วรู้สึกว่าอ่า Ranger นะครับเมื่อโดน buff reset skill เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเทไป skill ใด skill หนึ่งเลยนะครับ อ่ะแต่นี้เริ่มเริ่มจะออกแล้วนะอ่า skill summon ของคิงนะครับโอ้ยแต่ damage ออกเยอะมากกว่านะครับ เห็นไหมถ้าเรามีตัว reset เนี่ยมันใช้ดีแน่นอนครับแม้ว่า พี วี พี เนี่ยอัตรานะครับการ reset เนี่ยมันจะน้อยกว่าพวกอ่าด่านปกติอะไรประมาณนี้ด่านปกติมันจะโกงนะคือมันจะทำให้ดูนะครับว่า reset นี่คือออก skill รัวๆเลยครับแทบจะแบบทุกวิสองวิเลยนะ อ่าเดี๋ยวมาทดสอบ mini battle กันสักนิดหนึ่งอันนี้ผมคัดมาสนุกสนุกนะครับสองตัวนะครับก็เดี๋ยวเจอกับ เรียวก่อนอ่ะเดี๋ยวดูว่า ไอ ดี ไหนมาก่อน อ่ะเจอเรียวของ ไอ ดี หลักนะครับ อ่ามาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเอา คิงออกสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าเผื่อว่าจะกด auto นะครับถ้าชอบนะครับอ่าจะจัดเกียร์นะครับให้มัน คล้ายๆคล้ายๆกันนะครับแล้วก็อ่ามาเป็น mini battle นะครับฉบับเต็ม อ่าคู่แข่งของมันก็มีนะ โดยตรงเลยครับว่องไวไฟนะครับมิริมเรียวซากุระอะไรอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมทดสอบแค่มิริมกับเรียวนะครับอันนี้ดูเรียวก่อนแล้วกันนะ อ่านี่ผมจะปล่อยตัวตามปกติเลยนะครับอ่าเรียวไอที่หลักผมใช้ Ultra Max นะแต่ว่าไม่ได้ใช้ติดทีมแล้วนะครับ โอเคอ่ะท่านเทพมายิกยิกเลยนะครับท่านเทพ ท่านเทพมาอีกแล้วออก damage skill หน่อยโอ้โหถ้าไม่ออกนี่โดนเรียวยิงยิกยิกเลยนะเนี่ย อ่าแต่ผมใส่เกียร์นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ อ่ามีเพื่อนมาพูดเพื่อนมาช่วยเต็มเลยอ่ะ จากภารกิจนะ ช่วยเพื่อนนะครับออกมากันเพียบเลยครับ นี่ครับ stun ห้าวินะครับ อ่า โอ้โหเรียวก็โดนเรียวโดนยิกเลยครับเพราะว่าเพื่อนออกมากันเต็มไปหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจบเดี๋ยวจบรอบเดี๋ยวตีอีกทีหนึ่งอ่ะกด auto เลยดีกว่านะครับ เพราะว่าเพื่อนมาช่วยเยอะเหลือเกินครับก็ออก damage skill อยู่บ้างนะไม่ใช่ว่ามันไม่ออกเลยนะครับก็ถือว่าก็ออกอยู่อ่าพอได้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวตีอีกทีหนึ่ง เออเดี๋ยวจะหาว่า เพื่อนมาช่วยเยอะนะครับอ่าคนลุงที่เยอะนะครับมาจากกิจกรรมก่อนๆเลยผมไม่ได้ใช้เลยนะ พี วี พี นี่แทบไม่เล่นเลยนะครับ ก็จบเพชรหนึ่งอ่ะเดี๋ยวค่อยดัน ไอ ดี นี้นะครับให้มันไปอยู่ในลีกที่สูงๆสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ Ranger มันยังไม่ครบทางนะ ไอ ดี นี้เนี่ยผมยังไม่มีตัวชนหลักเลยนะครับตัว buff อมตะนี่แบบว่ายังใช้เวลหนึ่งร้อยสี่สิบอยู่เลยนะ อ่ะโดนเรียวยิงเละเทะเลยทีเดียวอ่ะหลบครับหลบนะครับอ่ะยิง skill ยิง stun นี่นี่นี่ นี่ครับ ข้ามหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูนิดนึงนะครับว่า skill damage และ stun ครับเหมือนจะข้ามไปนิดนึงนะ หรือว่าข้างหน้ามันไม่โดนแฮะ อันนี้ครับมีการโดนครับโดนไปยังตัวข้างหลังนะครับ อันนี้ครับ reset เขาก็จะออก skill รัวนิดนึงนะครับโอ้โหแต่เลียวนี่แบบว่ายืนยืนกันเป็นแผงเลยครับยืนยืนห่างกันเลยนะไม่ได้ยืนรวมตัวกันนะครับ อ่ะมาดูกันครับนี่อ่ะ stun โดนหมดเลยครับ คืออย่างที่บอกอย่างน้อยเนี่ยพอมีป่วนปุ๊บเนี่ยมันก็ หยุดยั้งศัตรูได้นะครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ อันนี้ท่านเทพนี่ buff ยิกยิกเลยนะครับ buff อย่างเดียวนะครับ buff อย่างเดียวนี่เพิ่มพลังโจมตีอย่างเดียวเลยนะ แล้วมันไม่ได้ทับซ้อนแบบเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่นะครับอันนี้มันจะไม่เพิ่มนะ อ่ะมาดูว่าเรียวนะครับ ตั้งรับอยู่หน้าป้อมอย่างเดียวเลยเอ้ยออก skill บ้างเถอะโอ้โห กลายเป็นโดนยิงขีปนาวุธช่วยนะครับอ่ะ damage skill มาแล้วหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ที โอ้โหมีขีปนาวุธช่วยเพิ่มเติมกันนิดนึงนะ อ่ะแต่ก็ถือว่าผมว่ามันโอเคอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นฝ่ายวิ่งเข้าไปหาเนี่ยถ้า ไม่ได้แบบหลบเยอะจริงนะครับ ผมว่ามันก็เละอยู่เหมือนกันนะ อ่ะเรียว อ่ะให้ดูประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ให้ดูกันแค่นี้ก่อนเออเดี๋ยวตีกันไปหนึ่งตัวครับ เจอกับ มิริมนะครับ มิริมอยู่ที่ ไอ ดี สองอ่ะมิริมนี่ก็เกียร์จัดเต็มอยู่แล้วนะเพราะว่า ไอ ดี สองนี่ใช้มิริมเป็นหลักนะครับ อ่าตัวเรียวเนี่ยมี damage ทะลุนะครับแล้วก็ cooldown skill เก้าวินะครับอ่าแต่ว่าตัวของ เบลนะครับเขา ปกตินะแต่ว่ามี reset ไง อ่ามิริมนี่ก็ปกตินะครับมิริมนี่ก็ปกติอยู่เหมือนกันนะสิบสองวินะครับ อาจากนั้นเนี่ยผมว่ามิริมก็น่าจะเสียเปรียบนะครับเคลื่อนที่ก็ช้านะ แต่มิริมยังเก่งอยู่นะ อ่ะผมกด auto ให้ดูเลยดีกว่านะครับ นี่โดน stun เข้าไปเยอะอยู่เหมือนกันนะ stun ทีละห้าวินะครับ คืออย่างที่บอกว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับคือเกียร์นะเนื่องจากว่า Ranger เนี่ยยืนในกลุ่มข้างหน้านะครับมีความเสี่ยงสูงนะครับเนี่ยเห็นไหมโดนลงน้ำแข็งนะครับบวกลง skill บวกขีปนาวุธนะครับก็ ตายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่ะมาดูครับว่าสุดท้ายนะครับ เบลนะครับโอ้โหเจอมิริมเนี่ยสาด skill ยิกๆเลยครับ อ่าใน mini battle นะครับ เบลสู้ไม่ได้นะคือตามที่บอกนะครับว่าไอ้เจ้า buff พลังชีวิตนะครับกับพลังโจมตีเนี่ยเอาจริงมันก็แทบจะไม่ค่อยมีผลอะไรมากมายหรอกนะถ้า Ranger เนี่ยมันไม่ได้เก่งมากมายนะครับอ่ะเดี๋ยวดูว่ามิริมนะครับพอเป็นฝ่ายวิ่งเข้ามาหาเนี่ยอาจจะกลายเป็นฝั่งที่ตายเองหรือเปล่า เออแต่เท่าที่ดูมันก็จริงนะว่าตัวของเบลเนี่ยมันมัน buff เยอะเกินไปหน่อยนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆเลยนะครับอ่ะแต่ตามที่บอกว่าถ้าเรากลัวว่ามันจะมีปัญหาตรงนี้นะครับเราก็ใส่เกียร์สายถึกไปเลยนะครับให้มัน buff reset เนี่ยให้กับตัวอื่นอ่าตัวอื่นก็จะออก skill ยิกๆนะครับ อ่ะแต่ก็ถือว่าก็ถือว่าสูสีอยู่เหมือนกันนะคู่นี้อ่าเดี๋ยวคู่นี้ได้มี battle ฉบับเต็มอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะเรียวก็อาจจะมีนะครับเดี๋ยวมีซากุระอีกอ่าแต่ซากุระนี่ damage มันรัวอยู่เหมือนกันนะ โอเคมาเจอกับ อ่ะทีมนี้มีธาตุไม้เพียบเลยนะครับอ่ะมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า เมื่ออยู่กันเป็นทีมนะครับ อ่าตัวของเบลนะครับมันจะ reset นะครับ ให้ทั้งคิงเรียวจระเข้นะครับแล้วก็ไทกะนะครับยิงรัวสักแค่ไหนนะครับบอกเลยนะครับว่า ฉีดปรี๊ดฉีดปรี๊ดเลยนะครับ นี่ครับ summon ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ เฮสเทียนะครับนี่เดี๋ยวดูนะครับว่าทุกครั้งที่เฮสเทียเนี่ย buff ขึ้นมานะครับทุกตัวจะออก skill กันหมดเลยนะครับนี่ครับ ออก skill กันยิกเลยทีเดียวนะ อ่ะฉะนั้นเนี่ย แล้วแต่ความชอบดีกว่าอ่าแต่บอกผมบอกไปแล้วว่าผมชอบนะครับทุก ไอ ดี ที่ผมเปิดได้นะครับตัวเบลเนี่ยผมจะปั้น max นะครับแล้วก็จะใส่เกียร์ให้มันดีๆสักนิดหนึ่งอ่ะแม้ว่า skill ทาง damage นะครับแล้วก็ stun เนี่ยจะออกน้อยไปนิดนึงครับ ออกน้อยเลยล่ะเรียกได้ว่าอาจจะสักยี่สิบเปอร์นะครับ buff นี่น่าจะแบบสักแปดสิบเปอร์ได้นะ เออเจอกับมิริมเมื่อกี้ก็เลยแพ้ไปนะครับแต่เจอเรียวนี่ชนะวะงงนะงงนะเจอเรียวนะครับ เรียวนี่ขนาด cooldown skill ต่ำนะครับ อ่ะมีเบลด้วยนะยังไม่ได้สลับร่างนะครับ โอเคเดี๋ยวเล่นกันสัก ห้าหก ตานะครับ มาดูกันว่าพออยู่เป็นทีมเนี่ย นี่ buff แล้วนะ buff แล้วนะ ยิง skill เข้าไปอ่ายิง skill กันยิกยิกเลยทีเดียวนะครับ นี่อย่างที่บอกครับว่า เราไม่ต้องพึ่ง damage นะครับจากเบลเป็นหลักก็ได้นะ เราพึ่ง skill buff จากมันเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ ในลีกทั่วๆไปเนี่ยผมว่ามันใช้ได้ดีอยู่นะแต่บนตำนานนี้ไม่แน่นะผมว่านะมีความรู้สึกนะครับว่า คือ Ranger เขาอะทั้ง Ranger ทั้งเกียร์เนี่ยมันแบบมันเหนือชั้นไปแล้วนะครับมันใช้วิธีการปล่อย Ranger ออกมาอย่างเดียวก็ได้ไงคือไม่จำเป็นต้องใช้ตัว reset แล้วเพราะว่าตัว reset เนี่ยบางทีก็ใช้มา combo ความสามารถนะครับแล้วก็ reset ให้ skill เนี่ยมันออกไวขึ้นแต่คราวนี้เขาปล่อยตัวกันไวอยู่แล้วไงเออเดี๋ยวนี้เห็นใส่เกียร์กันแบบว่าบางตัวนี่เป็นแบบหนึ่งวิแล้วนะ อ่ะทีมนี้ โหดเลยทีเดียวครับ มาดูกันครับว่า พลังของเบลนะครับ สังกัด เอช จี Family นะครับ มันจะเจ๋งขนาดโอ้โหฟาดก๊อปปี้ไปทีเดียวนะครับหลายตัวเลยนะ อ่ะทีมนี้มีซากุระด้วยนะครับจะได้รู้กันไปเลยนะครับว่า ซากุระนะครับ เจอกับเบลนะครับผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับอ่าแต่ mini battle เนี่ย ตัวของเรียวนะครับเคยตีกับซากุระไปแล้วนะ อ่ายื้อได้ไหมยื้อได้ไหม ยื้อหน่อยครับทีมผมตัวชนหลักไม่มีนะเออทีมเขายังมีบราวชินจินะครับ อ่ะตั้งหน้าป้อมแบบนี้เราได้เปรียบนะครับ อ่ะทะลุมาแล้วพัดดีกว่า เดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมค่อยๆปั้นทีมไปนะคือไอดีนี้ก็ เล่นไปเรื่อยๆนะครับคือเปิดได้ก็ก็ปั้น max ครับตามที่บอกครับว่าเมื่อเรา เรือนะครับมาหลายโคโรโบนะครับเราก็จะสะสมกบไปเรื่อยๆนะครับแล้วพอเปิดได้มันก็จะกลายเป็น max ไปเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่สู้ได้เลยนะครับ อ่า ได้อยู่นะได้อยู่นะคือพอเล่นเป็นทีมเนี่ยมันมันใช้ประโยชน์ได้มากกว่านะครับคืออย่างน้อยเนี่ยเพื่อนก็ นี่ครับโอ้โหถล่มกันออก skill เลยนะ อ่ามีตัวก๊อปปี้ก็ใช้ก๊อปปี้นะครับมีตัวเปลี่ยนร่างใช้เปลี่ยนร่างนะครับ อ่ะฉะนั้นผมชอบนะเพียงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าปั้นมา เป็นเป็นร่าง max ตัวแรกนะครับตัวเบลเนี่ย อาจจะพึ่งพา damage มากไม่ได้คือตามที่บอกเลยโหมันเทไปทาง buff เนี่ยสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะค่อนข้างจะสูงไปนะครับ ผมก็เลยมองว่า ดูไม่ดีเท่าไหร่นะ คงต้องมีตัวอื่นๆนะครับเข้ามาเสริมด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดจะใช้แค่เวลหนึ่งร้อยสี่สิบเงี้ยแล้วมันยืนในกลุ่มข้างหน้านะครับผมว่ามันก็จะมีปัญหาได้อยู่เหมือนกันนะในเรื่องของความถึกนะครับเนื่องจากว่า ยืนตะใกล้เลยนะครับ อ่าว่องไวนี่ก็ไม่ได้แบบว่า ถึกอะไรมากมายด้วยนะครับ นี่แต่เราอาศัยการ reset นะครับอ่าเพื่อนๆก็จะช่วยกัน ทำมาหารับประทานนะครับนี่เห็นไหมอ่าท่านเทพนะครับ buff ทีก็ กระตุยครับ อ่าฝั่งนั้นเขาก็ใช้อยู่เหมือนกันมาเจอกันหน่อยครับ reset เจอ reset นะครับ รับเข้าไปหน่อยขี่ปนาวูด เออแต่ทีมเรามีตัวเกรียนนะทั้งคิงนะครับทั้งไทกะนะครับ คิงนี่เกรียนป่วนนะครับแต่ไทกะนี่เกรียนโดย damage skill นะ เออยิ่งเป็นเกมตั้งรับนี่ไทกะแบบว่า เกรียนมากเลยครับอ่ะกด auto เลยดีกว่า อ่ะเรียบร้อย โอเควันนี้มาทดสอบกันประมาณนี้นะครับ ใครที่ยังชั่งใจอยู่อ่าอาจจะมีแบบกบดำแค่ยี่สิบตัวพอดีนะครับคือถ้าเกิดตัวรอบข้างเราเนี่ยมีตัวครบอยู่แล้วเนี่ย ผมว่ามันก็ปั้นได้นะอันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของเราด้วยนะครับคือตามที่บอกว่า มันเทไปทาง buff reset ซะมากกว่าเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวรอบข้างต้องค่อนข้างจะดีนิดนึงและก็ควรจะมีเกียร์ดีสักนิดนึงด้วยนะแต่ถ้าเกิดแบบทีมมีพร้อมแล้วครบทุกอย่างแล้วนะครับก็อาจจะไม่ทำก็ได้นะเพราะว่าในเรื่องของความสามารถ hyper เนี่ยมันก็แค่แยกร่างออกมานะครับถือว่าเป็นความสามารถที่ไม่จำเป็นต้องทำเป็น hyper ก็ได้หรือจะทำก็ได้ถ้าชอบนะครับส่วนตัวผมชอบตัวนี้นะเพราะว่ากบผมมีหลายชุดนะครับแล้วก็เกียร์เนี่ยก็พอจะมีเกียร์ใส่ให้มันได้บ้างนะครับคือได้มาเนี่ย เราปั้น max ได้นะคือตัว reset ของผมทุกๆ ไอ ดี เนี่ยมันใช้เวลหนึ่งร้อยสี่สิบหมดเลยนะครับพอมาใช้เป็น max เนี่ยอย่างน้อยมันก็ปล่อยตัวได้มากขึ้นนะครับถ้าจังหวะไหนที่ออกเป็น damage มันก็ได้ stun ด้วยนะอย่างน้อยก็ติดทางป่วนมานะครับอ่ะส่วนตัวชอบนะอ่ะส่วนคนอื่นๆเนี่ยก็เลือกเอาตามชอบแล้วกันนะครับแต่ผมค่อนข้างจะชอบอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัว reset นั่นเองหลักๆเลยนะเอามา reset นะครับแล้วก็ stun นะไม่ได้พึ่ง damage อะไรมากมายนะครับเอาตามที่เห็นนะว่ามันก็พอจะช่วยทีมได้ดีนะครับในทาง buff reset skill นั่นเองนะครับโอเควันนี้มารีวิวกันประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวไว้ค่อยจับนะครับมา battle ก็จะได้รู้กันว่ามันจะ buff ยิกยิกเนี่ยจะไปแพ้ตัวไหนบ้างนะครับหรือว่าจะมีการออก skill นะครับไปชนะตัวไหนบ้างก็รอติดตามดูใน battle ฉบับเต็มแล้วกันนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ